ซาชิน ราเมช เทนดูกานะครับ เป็นนักคริกเก็ตของประเทศอินเดียนะครับ เป็นอดีตนักคริกเก็ตของประเทศอินเดีย ที่ดำรงตำแหน่งกัปตันทีมชาติอินเดีย ซึ่งเป็นนักคริกเก็ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของกีฬาคริกเก็ตนะครับ ด้วยการทำคะแนนสูงสุดตลอดกาลทั้งในคริกเก็ต โอ ดี ไอ และคริกเก็ต Test ด้วยผลงานมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน รัน และ หนึ่งหมื่นห้าพัน รัน ตามลำดับก็กีฬาคริกเก็ตนั้นจะคล้ายๆกับเบสบอลนะครับ แต่ว่าไม้จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ก็จะมีโฮมรันคล้ายๆกับเบสบอลเลยนะครับ เป็นนักคริกเก็ตที่มีชื่อเสียงจนออเดอมาสปีเก้นะครับนำชื่อของ นักคริกเก็ตท่านนี้นะครับ ที่เป็นชาวอินเดียไปสลักไว้ที่ฝาหลังของนาฬิกา Royal Oak Chronograph นะครับ แล้วก็เป็นรุ่น Limited Edition นะครับ ผลิตมาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เรือนทั่วโลกนะครับ เป็นนาฬิการะดับขั้นหลักร้อยเรือนนะครับ ซึ่งเปิดตัวออกมาที่ หนึ่งล้านหกแสนกว่าบาทนะครับ ตอนนี้พุ่งทะยานไปในราคา สอง ล้านกว่าบาทแล้วนะฮะ แล้วก็เรือนนี้เป็นนาฬิกาทองคำ solid ทองคำนะครับ ก็เป็นนาฬิกาทองคำทั้งเรือนแล้วก็บานพับนะครับ เป็น Yellow Gold นะครับ เจ็ดห้าศูนย์ ซึ่งลูกค้าได้ส่งนาฬิกามา service ติดฟิล์มกับทาง Modify Watch Company Limited นะครับ มาดูขั้นตอนการติดฟิล์มอย่างคร่าวๆกันนะครับ ซึ่งนาฬิกา Audemars Piguet Royal Oak Chronograph เรือนนี้นะครับ จะมีรหัส reference อยู่ที่ สองหกหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ อาร์ นะครับ แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ ดี โอ แปดแปด ซี อาร์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ฟิล์ม protection เราจะมีขนาดตัวเรือนอยู่ที่ สามสิบเก้า มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีtemplate ของนาฬิการุ่น Limited แล้วนะฮะ ก็ทางทีมช่างได้ทำการติดฟิล์มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้าแล้วนะฮะ และถ้าหากท่านใดนะครับสนใจบริการติดฟิล์มกันรอยจาก Modify Watch Company Limited นะครับ สามารถติดต่อได้ทางช่องทาง Facebook Fanpage นะครับ Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมดิฟาย ขีด วอช ดอท คอม นะครับ แล้วก็เรามีฟิล์มขายด้วยนะครับ ให้เข้าไปที่ช่องทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท OVERWRIST ดอท คอม นะครับ ก็จะมีฟิล์มของนาฬิกาแทบจะทุกแบรนด์แล้วนะครับ ก็ราคาตามเว็บไซต์เลยนะฮะ แล้วก็ถ้าหากจะมาติดฟิล์มด้วยตัวเองนะครับ สามารถเดินทางมาได้ที่ถนนพระรามสามนะครับ เส้นยานนาวาตัดใหม่นะครับ พระรามสาม เราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ